นี่แบบนี้ง่ายเลย แบบนี้ นี่ เรา หั่นก่อนแล้วเอาไปนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเนื้อเขาจะหดนะครับนี่เนี่ย หมึกไข่นะครับเป็นหมึกกล้วยหมึกไข่ วันนี้ได้มาสามตัว ก็แม่ค้าเขาบอกมานะครับไม่รู้ว่าเป็นมีไข่จริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ เอาลูกตาเอาขี้ออกเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะทำการ ถอดหัวออกมาเลย นี่แบบนี้ แล้วก็กระดองเขาอะเอาออกมาเลย นี่แบบนี้ ตอนนึ่งก็จะนึ่งแยกนะครับไม่เอาหัวไว้เพราะว่า มันจะสุกยาก เนี่ยเอาดึงหัวมาเลย อย่างนี้นะครับแล้วก็เอากระดองออกมา หมึกนี่ก็จะนึ่งด้วยไฟแรงนะครับ นึ่งทั้งตัวแบบนี้เลยไม่ต้องมีอะไรรองอะ จะได้แบบ สุกง่ายๆ อ่าง่ายๆเลย แบบนี้ หัวก็แยกนึ่ง นึ่งด้วยไฟแรงสิบนาที ครบเวลาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาออกมา นี่นะครับไข่ปิ้นเลยเนี่ย นี่ พริกขี้หนู กระเทียม เกลือ มะนาว ใช้ตัวช่วยนะครับง่ายๆซื้อออนไลน์มาหาเอาเอง กี่บาทไม่รู้จำไม่ได้แล้ว น้ำปลา น้ำเชื่อม มะนาวฝานะครับ อืม มีนี่รับมาเมื่อเช้านะครับคมกริบเลยเนี่ย ชับจุบครับ ขึ้นช่ายเอามาหั่นไว้ หมึกไข่ที่แน่นมากเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่น ถ้าเรา หั่นก่อนแล้วเอาไปนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเนื้อเขาจะหดนะครับ เราจะ นึ่งทั้งตัวเลย นี่นะครับไข่แน่นมากนี่ แน่นมากแน่นมาก หมึกไข่ก็หั่นใส่จานอย่างสวยงามแล้วนะครับ พริกเกลือที่ตำไว้ ราดเลยแบบนี้เนี่ย นี่นะครับกินก็ยั่วยวนนะครับแมวมาแล้วเนี่ยแมว แมวก็มาเลยนะครับมาทำไมเนี่ย จะกินเหรอ อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน มะนาวที่ฝานไว้ก็เรามาตกแต่ง แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะโรยด้วยขึ้นช่ายนะ หมึกไข่นึ่งพริกเกลือพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับ ไข่แบบ เน้นๆแน่นๆแบบนี้ หมึกไข่นึ่งพริกเกลือขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ มาครับ นี่นะครับ หมึกเน้นๆเอ้ยไม่ใช่ดิหมึกมันเน้นอยู่แล้วไข่หมึกเน้นๆนี่อ่ะ เบิ้ลเหรออยากไปก็ไปด้วยแบบนี้นี่ ถ้าจะคิดว่าไม่คิดซัดพอพริกเกลือประกบไปอีกโอเค แบบนี้ นี่ อืม เข้ากันเข้ากัน หนวดนะครับ อืม ไปครับไปครับไปครับ โอ้ ขนลุก